สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับมาพึ่งพาตนเองแบบง่ายๆนะครับ โดยวันนี้ผมจะมาแชร์วิธีการทำสเปรย์ไล่ยุงใช้เองแบบง่ายๆนะครับ โดยวันนี้จะเป็นสูตรที่ผมจะใช้สมุนไพรตัวนี้ครับ ใบยูคาลิปตัสครับ ใบยูคาลิปตัสตัวนี้ก็คือใบยูคาที่เขาปลูกขายไม้นั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปหาข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตนะพบว่าตัวเขาเองเนี่ยมีน้ำมันหอมระเหยนะครับ ซึ่งสามารถไล่ยุงได้ วันนี้ผมก็เลยจะมาทดลองทำสเปรย์ไล่ยุงใช้เองนะครับ จะมีส่วนผสมดังนี้นะครับ หนึ่ง พระเอกของเราเลยก็คือใบยูคาลิปตัสนะครับ เอามาหั่นให้เป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้นะครับ สอง แอลกอฮอล์ล้างแผลครับ แอลกอฮอล์ล้างแผลตัวนี้จะเป็นตัวทำละลายนะครับ ในการที่จะหมักเอาน้ำมันหอมระเหยจากใบยูคานั้นออกมานะครับ ซึ่งหลายๆสูตรที่ผมเคยทำไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอม ผิวมะกรูด ผิวส้มต่างๆ ก็หมักจากตัวแอลกอฮอล์ล้างแผลตัวนี้นั่นเองนะครับ เนื่องจากว่าหาซื้อได้ง่าย และอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นส่วนผสมตัวต่อมาก็คือการบูนนะครับ การบูนตัวนี้นะครับ ผมจะนำมาใส่ผสมกันเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของตัวสเปรย์ไล่ยุงตัวนี้ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนอุปกรณ์ที่จะต้องใช้นะครับ ให้เพื่อนๆหาขวดโหลครับ ขวดโหลหรือขวดอะไรก็ได้ที่สามารถใส่หมักสมุนไพรเหล่านี้ได้นะครับ ให้มันมีฝาปิดสักนิดนึงนะครับ เวลาหมักเนี่ยจะได้ไม่เกิดการหกการสูญเสียคุณสมบัติของเขานะครับ สิ่งที่ต้องมีอีกอย่างนะครับ ก็คือผ้าขาวบางนะครับ เวลาเราหั่นใบยูคาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็เอามาห่อไว้ในผ้าขาวบางตัวนี้นะครับ เพื่อจะใส่ไปในขวดโหลของเรานะครับ เวลานำเอาไปใช้ใส่ขวดสเปรย์เอาไปฉีดเนี่ยจะได้ไม่ต้องกรองอีกรอบนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเริ่มทำกันเลย หลังจากที่เราหั่นใบยูคาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ใส่ผ้าขาวบางแล้วเราจะมาห่อ ห่อเขาไว้เสร็จแล้วเราก็ใส่ไปในขวดโหลนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เติมแอลกอฮอล์ล้างแผลลงไปนะครับ สำหรับสัดส่วนเนี่ยไม่มีอะไรตายตัวนะครับ เพียงให้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยท่วมตัวใบยูคาที่เราใส่ไปในขวดโหลก็เพียงพอครับ ก็ใส่ลงไปเลย ต่อไปผมจะใส่การบูนลงไปนะครับ ก็อัตราส่วนก็คือใส่การบูนประมาณหนึ่งช้อนชานะครับหลังจากนั้นเราก็คนๆเขย่าเขย่านิดหน่อยนะครับ เพื่อให้การบูนละลาย
หลังจากนั้นนะครับเราก็จะหมักอยู่ในขวดโหลเนี่ยสักประมาณ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ
ครบเจ็ดวันแล้วนะครับ ผมก็จะแบ่งใส่ขวดสเปรย์ สีของเขานะครับก็ออกเขียวแก่ๆเข้มมากเลยครับกลิ่นก็จะออกแนวกลิ่นเย็นๆ
ตอนนี้ผมก็อยู่ที่สวนผักของผมแล้วนะครับเป็นเวลาตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาเทสสเปรย์ไล่ยุงสูตรใบยูคาลิปตัสหมักกับแอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับเดี๋ยวจะมาดูซิว่าจะได้ผลดีมากน้อยแค่ไหนครับเดี๋ยวผมจะทดลองฉีดแขนหนึ่งข้างนะครับอีกหนึ่งข้างผมจะไม่ฉีดดูซิว่าปฏิกิริยาของยุงที่จะมากัดเราจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองฉีดกันเลยครับ ผมได้เทสกับตัวเองแล้วนะครับก็คือ ไม่แพ้ก็คือลองเอามาป้ายแขนแล้วจากก่อนที่จะกรอกใส่ขวดสเปรย์พอฉีดไปแล้วรู้สึกว่าเย็นมาก รู้สึกเย็นแขนเลยครับเพื่อนๆ โอเคเดี๋ยวรอดูสักพักหนึ่งก็จะทำงานอยู่ในสวนเนี่ยนะครับดูซิว่ายุงจะมากัดเราหรือเปล่า
ไม่เกินห้านาทีนะครับเพื่อนๆดูยุงมากัดแขนที่ไม่ได้ฉีดสเปรย์ครับ กัดนิ้วเลย แล้วก็ยุงบินวนเวียนอยู่ค่อนข้างเยอะเลยครับแต่ยังไม่กัดเรา ตอนนี้แขนที่ไม่ได้ฉีดมาอีกแล้วครับตัวเล็ก ส่วนมากแล้วมันจะกัดตัวผมมากกว่าเพื่อนเห็นปะ แต่แขนที่ฉีดสเปรย์นะครับก็ไม่มีมาตอมเลยนะ แค่บินวนๆผ่านๆ
แต่ข้างเนี้ยเต็มเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ย จบไปแล้วนะครับสำหรับการทดลองใช้สเปรย์สูตรใบยูคาลิปตัสหมักกับ ตัว แอลกอฮอล์ล้างแผลนะครับซึ่งก็ได้ผลดีเป็นที่น่าพอใจเลยครับเพื่อนๆที่สนใจนะครับก็ลองนำไปประยุกต์ทำใช้กันดูนะครับถ้าท่านใดไม่มีใบยูคาลิปตัสหรือหาไม่ได้นะครับใช้พืชที่มีน้ำมันหอมระเหยก็ได้ครับเช่น ผิวของมะกรูดตะไคร้หอมตะไคร้บ้านหรือแม้กระทั่งผิวส้มผิวมะนาวก็สามารถนำมาหมักทำได้นะครับใช้แบบประหยัดประหยัดแล้วก็ปลอดภัยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้นะครับทุกท่านอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะตามมาแล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ